ต่อไป
อาจารย์
จ้า
ทำไมอาจารย์ไม่ไว้ผมยาวครับ
อะไรนะ
ทำไมอาจารย์ไม่ไว้ผมยาวครับ
อ๋อมึงไม่ต้องสาระแนกับกูนะ ที่อาจารย์ไม่ไว้ผมยาวเนี่ยคือก่อนหน้านี้เราเคยไว้แล้ว แล้วมันหล่อเกินไป <laughs> พอเวลามันหล่อเกินไปก็เลยเลิกไว้แค่นั้นเองง่ายๆ แต่ความเป็นจริงคือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่อาจารย์ปฏิบัติธรรมอ่ะแล้ววันหนึ่งเราปฏิบัติไปแล้วรู้สึกว่าผมเราอ่ะมันเป็นภาระปัญหา คือเมื่อก่อนเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเซ็ตผมตลอดเวลาพอเวลามันเซ็ตปุ๊บมันก็เริ่มเกิดแบบ วุ่นวายกว่าจะแต่งตัวเสร็จแต่ละมันใช้เวลานาน แล้วก็ต้องเดินทางไปตัดผมตัดผมก็ต้องไปเสียเวลาในการเดินทางไปตัดผมมันวุ่นวายไปหมดอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจวิธีการง่ายที่สุดคือโกนมันทิ้งซะ อันนี้เฉพาะอาจารย์เองคนอื่นไม่เกี่ยวเราจะไปโกนหัวไม่ได้นะเรายังมีภาระหน้าที่ในการใช้ชีวิตแต่อาจารย์เนี่ยอยู่ในบริบทของอีกบริบทหนึ่งแล้วดังนั้นอาจารย์เลยรู้สึกว่ามันเป็นภาระปัญหาอะไรเป็นปัญหาสำหรับชีวิตอาจารย์อาจารย์รู้สึกว่าเราปัดปัญหานี้ออกไปโกนก็โกนเองไม่ต้องให้ใครมาโกนให้เราอยากจะโกนวันไหนเราก็โกนอย่างเงี้ยมันไม่เป็นภาระ อาบน้ำเสร็จแห้งก็หัวแห้งก็ไวมันไม่มีผมให้เปียกอย่างเงี้ยก็เอาผ้าซับก็หายไปก็จบไปง่ายจะตายหัวล้านเนี่ย